สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ก็ ลีลาธรรมมายกรรมอีกตอนหนึ่งแล้วกันเนาะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการเอาตัณหาไปสอนธรรมนะครับ อันนี้คือพูดถึงพวกที่สอนทั้งหลายนะผู้สอนทั้งหลายนะ มันเอาตัณหาไปสอนธรรมนะครับตัณหาไปสอนสอนให้มีสอนให้เป็น สอนให้แบกสอนให้วางนะครับ แต่ว่ามันสอนโดยโลกียวิสัยไงนะ มันก็เลยไม่จบกันสักทีนะ คือการสอนธรรมทั้งหลายเดี๋ยวนี้ใช้ตัณหาอย่างเดียวเลย คิดก่อนเลยว่าทำยังไงให้มีคนดูเยอะๆตัณหาแล้วนะข้อแรกนะครับนะ เทศยังไงให้ โดนใจตัณหาอีก คือโดนใจผู้คนเนี่ย มันก็คือโดนอะไรอ่ะโดนจริตราคะโดนกิเลสตัณหาเนี่ย ฟังแล้วถูกใจมากเลยนะ บางทีพวกเทศตลกโอ้โหคนดูเป็นล้านเลยแม่ง ไม่เห็นสว่างสักคนเลย <laughs> นะ ดูมาหลายล้านคนก็ไม่เห็นสว่างนะแต่อย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์นะครับนะสอนไปก็ อย่างเงี้ยบันเทิงชั่วคราวนะครับเป็นความบันเทิง นะไม่ใช่เนื้อหาธรรมจริง เอาถ้าไม่สอนอย่างนั้นแล้วใครจะฟัง คนที่มีถึงวาระที่จะฟังมันก็มี นะ แต่คนที่ไม่ถึงวาระที่จะฟัง มันก็จะไปแสวงหางั้นน่ะเหมือนเอาคุณเอาน้ำตาลไปเคลือบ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 เอาอะไรอร่อยๆไปเคลือบเคลือบเคลือบเสร็จ ของแท้นี่หายไหนไม่รู้อ่ะนะ มันเหมือนอาหารเนี่ยคุณปรุงมากๆมันได้แต่รสชาติของเครื่องปรุงไง นะ รสชาติของเนื้ออาหารจริงไม่ถึงเลยไม่รู้เรื่องเลย มันกบหมดนะครับ ถามว่าทำงั้นคุณฟังคนฟังมาฟังเยอะแล้วยังไงต่อ ก็ไม่เห็นมีใครสว่างถูกไหม นั่นคือศีลธรรมเนี่ยมันต้องถ่ายทอดแบบเนื้อหาตรงๆเน้นๆนะครับเสร็จแล้ว ถ้าสรรพสัตว์ทุกมาฟังเองนะครับนะแต่ถ้าเอาความบันเทิงไปฉาบหน้าซะก่อน เอาตัณหาไปฉาบหน้าให้มันเข้ามาซะก่อน อันนี้นะ มันจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เข้าถึง คือมันจะมีเขาเรียกว่าตัวสกัดดาวรุ่งมาตลอดนะอยากฟังแบบไหนฟังธรรมตามจริตสิฟังไปดิ ไม่ตรงเนื้อหาก็ซวยไปเข้าใจไหม ทีนี้คือการโปรดสัตว์จริงอ่ะอย่าทำเป็นรู้มากนะ การถ่ายทอดธรรมเนี่ย ถ่ายทอดให้มันตรงเนื้อหา นะฟังแล้วมันคลายตามจบตามว่างตามดับตามเหมือนพุทธองค์อ่ะ นะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมุติว่าผู้คนทั้งหลายบอกเฮ้ยไม่มีธรรมะแบบถูกใจฟังเลย ปล่อยให้เขาไปวนเลยทุกข์ให้เต็มที่ก่อน เขาเรียกว่าให้กรรมสอนนะเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าคุณจะประคองปฏิโอปฏิโลมความรู้สึกของคนฟังตลอดเวลา ไม่ได้ คือสัจธรรมจริงอ่ะมันเรียกว่า สัจธรรมฆ่าตัวตายก็ได้สัจธรรมแบบฆ่าตัวตนเนี่ยตัวตนเนี่ยความเป็นสัตว์ทั้งหลาย นะสัจธรรมเนี่ยมันต้องเรียกว่าล้างความเป็นสัตว์โลก ความเป็นสัตว์โลกคือความหลงวกวนในธรรมทั้งหลายนะแต่ถ้าถ่ายทอดสัจธรรมเนื้อหาธรรม นะด้วยการใช้ ความสนุกสนานไปเคลือบแฝงเอาไว้ถามว่ามันจะล้างความเป็นสรรพสัตว์ตรงไหนไม่ล้างหรอกนะครับ นะ อ้าวไม่มีใครไม่มีอะไรให้ฟัง คือถ้ายังฟังธรรมตามจริตอยู่ไม่ต้องฟังธรรมตามจริตแล้ว ไปฟังเพลงดูหนังฟังเพลงไป นะครับดูไปเลยฟังไปเลยเอาให้เต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวมันทุกข์จัดๆแล้วเดี๋ยวมันจะวิ่งมาเองอ่ะเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหทุกข์เหลือเกิน ไปดู entertain ดีกว่าธรรมะโปกฮาอะไรเงี้ยนะ มันกลายเป็นว่าคุณทำให้เขาเข้าใจผิดไปเรื่อยๆนะและคนถ่ายทอดคนสอนเดี๋ยวก็จะซวยด้วยเพราะมันบังกรรมบังยาวเลยนะ ไอ้พวกนี้สอนตลกตลกอ่ะแล้วเกิดมะเร็งเป็นข้างอ่ะอีกหน่อยนะ <laughs> นั่นแหละนะครับนั่นคือมันไม่ใช่หน้าที่ของปุถุชนคนทั่วไปที่จะมา คิดวิธีในการที่ให้คนฟัง ฟังตามตัณหาเหรอ เมื่อก่อนผมก็มีแบบประเภทแบบ โอ๊ย ฟังเนี่ยดูดิสไตล์คนนั้นคนนี้อะไรบอก กูไม่ก๊อปสไตล์ใครสิ้นเนี่ย <laughs> กูก็ตรงๆเงี้ย นะฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะคือมันมีเบี้ยบ้ายรายทางที่มันยังไม่ตรงเนื้อหาแต่เคลือบแฝงด้วยน้ำตาลอะไรอยู่เยอะก็ปล่อยเขาฟังอยากฟังก็ฟังไปดิ นะ แล้วมันหายทุกข์ไหมล่ะก็แล้วแต่เขาปล่อยเลยหรือมันจะเป็นแค่การประคองปฏิโอปฏิโลมความรู้สึกชั่วคราวก็ปล่อยเขานะครับคือให้กรรมสอนเนี่ยไม่ง้อใครนะครับผมไม่ยิงแอดไม่ PR นะครับฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่เดือดร้อนเนี่ย <laughs> ไม่ฟังก็ไม่เดือดร้อนเนี่ยจะวนไปกี่ภพกี่ชาติก็ไม่เดือดร้อนเหมือนกันเข้าใจไหม นั่นแหละนะ ต้องตรงๆนะจะไปเคลือบมากไม่ได้เอาตัณหาไปสอนธรรมนี่โอ้โห ความชิบหายยัง จงมีแด่สรรพสัตว์ ยังไม่ไหวนะ นะครับนั่นแหละ ก็อย่าไปฟังธรรมตามจริตนะเอาฟังที่ธรรมที่มันล้าง จริตทั้งหลายจริตคือไอ้ความชอบทั้งหลาย ล้างหมดเลย ความชอบความชังมันไม่ใช่อะไรนะครับล้างให้หมดนะ คนที่ฟังสัจธรรมจริงๆนะตรงๆเนี่ย ฟังไปก็ว่างตามว่างตามว่างตามก็หมดทิฏฐิความเห็นความหมายตาม อันนี้คือสัจธรรมแท้นะครับนะ นั่นแหละแต่คนที่ไม่ถึงวาระฟังมันก็ไม่ถูกใจถูกไหม มันก็ไปหาที่มันถูกใจถูกจริตถูกกิเลสตัวเองนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ใช่ธรรมแต่ธรรมจริงๆนะ เข้าใจไหม <laughs> นะคือช่องนี้จะเป็นเนื้อหาแบบ ด้วนๆห้วนๆเลยนะตรงๆนะเพราะว่าปรุงแต่งมากไม่ได้เดี๋ยว คนฟังมัน วอกแวกไปตามตัณหาอะไรที่เราเจือเข้าไปนะ โอเคนะจบแล้วนะครับนะเรื่องเอาตัณหาไปสอนธรรมนะครับนะเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ